สวัสดีครับอยู่ผมช่อง Visa Birdy Birdy ทีมวันครับ วันนี้จะมารีวิววิดีโอซีดีคาราโอเกะของปานธนพรแววประยุกต์ ทั้งสองอัลบั้มมี เลิฟ Lover นรกในใจ แล้วก็ สัญชาตญาณหญิงนะครับเริ่มจาก Lover นรกในใจก่อนนะครับ อันนี้คือปานธนพรเลิฟ Lover นรกในใจนะครับหน้าปกจะมีรูปพี่ปานธนพรนะครับ มุมซ้ายมีคำว่า วี ซี คาราโอเกะ ลูกไม้สีขาวสีขาวนะครับ และมีโลโก้ปาน Lover นรกในใจคาราโอเกะนะครับ มุมซ้ายมีโลโก้ Aborigines และมีสโลแกนเล็กๆนะครับ มีโลโก้ Ice Promotion ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท มีสติ๊กเกอร์ ของ Ice Promotion ครับ ตรงนี้เขียนว่า VCD คาราโอเกะทั้งไทยและอังกฤษนะครับ สันปกจะเขียนว่าปาน Lover นรกในใจ นรกในใจ และมีเลขรหัสแผ่น วี ซี ของ อาร์ เอส แถบสีฟ้านะครับ ตรงนี้เหมือนกันนะครับ หลังปกมีรายชื่อเพลง สิบ เพลงนะครับ และความยาว และมีรูป ปานธนพรนะครับ พิเศษ พี วี ซี ไว้กันโทนเลือกเล่นเพลงจากเมนูหน้าจอนะครับ แล้วก็มีที่อยู่ของ Ice Promotion นะครับ แล้วก็ K-Master Compact Digital Video คำเตือนภาษาอังกฤษ มีศูนย์บริการลูกค้าเบอร์โทร และอีเมล ผลิต สิบสี่ สิง สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ ประเภทวิดีโอซีดี ความยาว สี่สิบสาม นาที ยี่สิบ วิ วินาทีนะครับ ส่งลิขสิทธิ์ตามพรบลิขสิทธิ์ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ที่ใช้ ที่ใช้สำหรับชมเพื่อความบันเทิงมีบาร์โค้ดครับ หมายนี้ว่าจะเขียนว่าปาน Lover นรกในใจคาราโอเกะ บริษัทไอซ์โปรโมชั่นจำกัดมหาชน อนุญาตกรุงเทพหมึกสีดำ ผู้รกทจุด ศูนย์หกสามแปดสองทับสี่เจ็ด ลายมือ ลายมือผู้ผู้รองสำเนานะครับ ตัวแผ่นจะเป็นแบบนี้ครับ สีขาวนะครับ ถ้าซีดีเป็นสีดำนะครับ มีปาน Lover นรกในใจคาราโอเกะ ข้างล่างมีเลขรหัสแผ่น วี ซี ของ ไอ เอส แล้วก็โลโก้ ไอ เอส Promotion Compact Digital Video อาร์ เอส วี ซี ดี Aborigines นะครับ แผ่นก็ยังมีรอยอยู่พอสมควรแต่ฟังได้ปกติครับ หลังไม่มีอะไรมีรูปปานพี่ปานธนพรครับ และพื้นหลังสีเทาๆนะครับ อันนี้คือเครดิตผู้ที่เกี่ยวข้องในการทำอัลบั้มนี้ว่ามีใครนะครับ อัด อัด อัดเดือนกันยายนปีสองพัน ปีสองพัน สี่นะครับ หรือปีสี่เจ็ดนะครับ ด้านหลังมีรูปปานธนพรนะครับ มีรายชื่อเพลงสิบเพลงว่าคำร้องทำนองเรียบเรียงโดยใครนะครับ แล้วก็มีลิงโทนให้โหลดนะครับ ทั้งหมดสิบเพลง แล้วก็วิธีการดาวน์โหลดทั้งหมดนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ แผ่นต่อไปเป็นปานธนพรอัลบั้มสัญชาตญาณหญิงนะครับ หน้าปกจะมีรูปปานปานธนพรนะครับ มุมมุมซ้ายคำว่า วี ซี คาราโอเกะรูปไม้สีฟ้าๆนะครับ แล้วมีโลโก้ปานสัญชาตญาณหญิงนะครับ อันนี้จะมีโลโก้ อาร์ เอส Music ปี สองพันเจ็ด Aborigine หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับ อันนี้หน้าปกเป็น วี ซี ดี อีกปกอีกปกหนึ่งส่วน วี ซี ดี ส่วน ซี ดี เป็นเป็นปกขาวๆนะครับ ส่วนปกไม่มีอะไร ส่วนปกจะเขียนว่าเลขร้านแผ่น วี ซี ของ อาร์ เอส ปานสัญชาตญาณหญิงหญิงคาราโอเกะ และมีเดือนปีที่จำหน่ายตรงนี้เหมือนกันนะครับ หลังปกมีปานธนพรนะครับ และข้างล่างมีรายชื่อเพลงสิบเพลงนะครับ อันนี้เหมือนปกหน้านะครับ มีปานสัญชาตญาณหญิงมีดอกกุหลาบสีขาวๆนะครับ ไฟไม่โฟกัส โอเค และมีโลโก้ Commercial Use ใช้สำหรับผู้ประกอบการเชิงพาณิชย์นะครับ พี วี ซี ไปไว้คอนโทรลเหมือนเดิม ติดต่อค่าชำระลิขสิทธิ์ได้ที่บริษัทจัดเก็บลิขสิทธิ์ไทยจำกัดที่ ซี เบอร์โทรศัพท์และแฟกซ์นะครับ มีบาร์โค้ด Compact Digital Video นะครับ ผลิตมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้บอกว่าใช้สำหรับเพื่อความบันเทิงภายในบ้านและประกอบการเชิงพาณิชย์นะครับ วิดีโอซีดีความยาว สี่สิบสอง นาที สี่สิบ วินะครับ ที่อยู่ ไอ เอส เก่าเหมือนเดิมต่างแค่โลโก้แค่นั้นเองนะครับ ใบอนุญาตจะเขียนว่าขออภัยโลโก้ อาร์ เอส เป็นปี สองพันเจ็ด ครับ ใบอนุญาตจะเขียนว่าสัญชาตญาณหญิง บริษัท ไอ เอส จำกัดมหาชน อนุญาตกรุงเทพหมึกสีน้ำเงิน ผู้ลองผู้ลองสำเนาเอานะครับกทจุดศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสี่ทับห้าศูนย์นะครับ ตัวแผ่นจะเป็นรูปดอกกุหลาบสีขาวๆเหมือนกับซีดีนะครับ ปานสัญชาตญาณหญิงคาราโอเกะ มีโลโก้ ไอ เอส Music ปี สองพันเจ็ด Aborigines Compact Digital Video เลขรายแผ่น ซีของ ไอ เอส นะครับ ในปกไม่มี Commercial Use นะครับ ก็ยังมีรอยนิดหน่อยครับ ฟังได้ปกตินะครับ ข้างหลังมีปานธนพรสัญชาตญาณหญิงเป็นดอกกุหลาบเป็นลายนะครับ มาดูข้างในครับ ข้างหลังมีรูปพี่ปานธนพรยืนยืนถ่ายปกนะครับ นี่คือรายชื่อเพลง ความยาวเท่าไหร่แล้วก็มีคำร้องทำนองเรียงโดยใครแล้วก็มีเนื้อเพลงนะครับ อ่ะมีวิธีการดาวน์โหลด ของเพลงมีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ แล้วก็มีลิงโทนให้โหลดสิบเพลงนะครับ มี mono poly two tone full song นะครับ อันนี้รูปปานธนพรปกซีดีที่บอกไปนะครับ นี่คือปก วี ซี ดี อยู่ตรงนี้ นี่ปก ซี ดี นะครับ ซี ดี Audio อันนี้คือผู้มีส่วนร่วมในการทำอัลบั้มนี้ว่ามีใครเหมือนเดิมครับ ว่าเดือนไหนนะครับ หรือรูปดวงตาของปานธนพรแล้วก็มีปานธนพรขอบคุณใครบ้างนะครับ อ่าก็มีประมาณนี้ครับ อ่าก็จบกันไปแล้วการรีวิวของวิดีโอซีดีปานธนพรทั้งสองอัลบั้มนี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณมากที่ที่รับชมสวัสดีครับ